รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี ช่องวัน 31 ร่วมกับ กสทช และกทปส ร่วมด้วย PJ Outsourcing KTD House ภูมิใจเสนอ FlyWorm หนอนน้อยผจญภัย ตอนที่ 36 ปีกใบไม้ของซันนี่
ไม่นะ ว้า โอ๊ย โอ๊ย เอ้ย ฮ่า ฮ่า หล่นมาซะได้ คุณครูแมงปอ
ไม่เป็นไรนะซันนี่ ยังมีอีกหลายวิธีที่จะทำให้เธอบินได้ ไม่ว่าจะเป็น พุ่งด้วยยางยืด หรือจะให้แก๊งแมงปอเพื่อนครูช่วยดีล่ะ
โอ้โห ผมขึ้นมาสูงขนาดนี้ ตกลงไปมีหวังมองเทงแน่ๆเลยครับคุณครู
นั่นสินะ ดอกหญ้า ลอยอยู่ในอากาศได้ตั้งนาน
แวบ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 
คุณครูแมงปอ นกบินอยู่ตรงนั้น
หลบเร็วซันนี่
แวบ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  ฟิว
ถ้านกมีปีกสามารถบินได้โดยไม่ต้องกระพือ ถ้าเราเอาใบไม้มาเป็นเครื่องร่อนให้เธอล่ะซันนี่
อ๋อจริงด้วยครับคุณครู
ไปที่อื่นก็ได้
เราจะต้องเอาใบไม้มาพับ แต่เรามีแค่2ตัวจะทำได้ไหมนะ
ให้พวกเราช่วยเอง
ว้าพี่มอส
<laughs>
<laughs>
หุยเล่หุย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 
เอาละ ถึงเวลาของเธอแล้วซันนี่
น่าตื่นเต้นมากๆเลย
พี่บิ๊กพ่อแม่เจอซันนี่แล้วนั่นไงนั่นไงกำลังจะบินด้วย
โถน้องรัก ยังไม่ล้มเลิกนะเราเนี่ยนับถือใจเขาจริงๆเลย โอ้ น้องเราจะบินแล้วเหรอเนี่ยตื่นเต้นจังเลย
5 4 3 2ไปเลย
ซันนี่ โอ้โห สุดยอดไปเลยน้องพี่
ไปเลย
เย้ โว้วผมบินได้แล้วครับทุกคน
เย้ คนเป็นพี่โอ้ ภูมิใจภูมิใจ
พ่อแม่พี่บิ๊กพี่ภู ผมทำได้แล้ว
จัดไปเลยลูกพ่อ
เย้
ได้แล้ว ได้แล้ว
การมีมิตรสหายที่ดีจะช่วยเราได้ในยามคับขัน